iPhone 12 นะครับ ดูนะครับว่า อ่ะ เก็บคีโพได้ปะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่ายภาพบุคคล ไม่ได้ถ่ายรถนะครับ แต่จะถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้เป็น iPhone 12 Pro นะครับผมมาดูว่าถ่ายภาพบุคคลกลางถนนแบบเนี้ย มันจะออกมาแบบไหนสวยไหมอ่ะมึงไปยืนตรงนู้นไอ้นายแบบไปยืนฝั่งนู้นไอ้นี่นายแบบมันมัวถ่ายรูปอยู่ยืนคนละฝั่งนะครับ แล้วผมจะ ใช้ กล้อง จาก iPhone 12 นะครับ ดูนะครับว่า อ่ะ เก็บคีโพได้ปะครับ หนึ่ง
นี่กี่โพนะ
สองเอาเฮ้ยหนึ่งสองสามเสี่ยว
ว่ากับแม่กับผู้หญิงไม่ใช่
เออเห็นมาแล้วนะ นั่นแหละ เออครับผม อีกรูปหนึ่งตัวนี้ซูมนะครับผมซูมเดี๋ยว เอาไหมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเป็นภาพย้อนแสงนะครับท่านผู้ชมหนึ่งสองสามเล่นไว้เล่นไว้เล่นไว้ อีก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  หนึ่ง สอง สามเฮ้ยตกใจหมดนะครับ ก็เป็นภาพจากกล้อง iPhone 12 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ่ายภาพย้อนแสงด้วยกล้องมือถือกดไลค์กดแชร์ได้ครับผม สวัสดีครับ